นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ฟิลิปชี้ปีแรกกับเรือเป็นเรื่องยากเสมอ เควิน ฟิลลิปบอกว่าเป็นเรื่องยากเสมอกับการย้ายมาเล่นให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในซีซั่นแรกและเพื่อนร่วมทีมหลายคนก็พบชะตากรรมแบบเดียวกัน เขาพบกับอาการบาดเจ็บรบกวนในช่วงหลายเดือนแรกของซีซั่นที่ผ่านมาหลังจากย้ายมาจากลีดยูไนเต็ดด้วยเงิน 45 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ก่อน ฟิลลิปเลยได้ลงสนามกับซิตี้ไปเพียงแค่ 4 เกมก่อนออกเดินทางไปทำศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์พร้อมกับทีมชาติอังกฤษ สุดท้ายแล้วดาวเตะวัย 27 ปีก็ยังได้ลงสนามไป 21 เกมให้กับซิตี้และจบซีซั่นด้วยการคว้า 3 แชมป์กับสโมสรในฤดูกาลแรกที่อยู่กับทีม แข้งชาวอังกฤษเผยกับ BBC ว่า เขาได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมหลังมีปัญหาในการปรับตัวเข้ากับทีมในช่วงแรก ผมคุยกับเพื่อนร่วมทีมบางคนในเรื่องของฤดูกาลแรกที่ซิตี้ คุยถึงตอนที่พวกเขาย้ายเข้ามาร่วมทีมและเป็นช่วงที่ยากลำบากสำหรับพวกเขาขนาดไหนฟิลิปบอก พวกเขาพูดแบบเดียวกันหมดบอกว่าจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 12 เดือนเพื่อทำความเข้าใจในสิ่งที่ผู้จัดการทีมต้องการ แนวทางที่เขาอยากให้เล่นและเขาอยากให้คุณเล่นในแบบไหน แต่ผมทราบเรื่องนั้นอยู่แล้ว ผมเป็นเพื่อนกับแจ็คกิริตมานานมาก ปีก่อนผมคุยกับเขาในตอนที่ผมหาทางแทรกขึ้นสู่ทีมไม่ได้และเขาก็บอกว่าเข้าใจดีฤดูกาลแรกที่ซิตี้มันเป็นเรื่องยากเสมอ หวังว่าฤดูกาลหน้าจะดีกับผมมากกว่านี้อีกเยอะนะและผมตั้งตารอที่จะก้มหน้าก้มตาทุ่มเทได้เจอหน้าเพื่อนๆอีกครั้งและเริ่มฤดูกาลใหม่ และนี่ก็เป็นคำกล่าวของฟิลิปถึงเรือใบสีฟ้าในการค้าแข่งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในปีแรกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับใครทั้งนั้น ติดใจแข้งเรือ พี่ตาสกิดคอเซนอัลวาเรสวอลเกอร์ร่วมปืน El Nacional แท็บลอยด์แดนกระทิงรายงานว่าอาร์เซนอลแสดงความสนใจเซ็นสัญญาคูเรียนอัลวาเรสและไคล์ วอลเกอร์สองนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปืนใหญ่กำลังเดินหน้าเสริมทัพอย่างหนักหลังพลาดท่าโดนเรือใบสีฟ้าปาดหน้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองในฤดูกาลที่ผ่านมา ไคฮาแวร์ตย้ายมาจากเชลซีด้วยค่าตัว 65 ล้านปอนด์ขณะที่ดิแคนไรท์ก็กำลังจะย้ายมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยค่าตัวสถิติ 105 ล้านปอนด์รวมถึงเยเรียน ทิมเบอร์ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม รายงานระบุว่ายอดทีมเอมิเรตสเตเดียมกำลังพิจารณาว่าจะยื่นข้อเสนอขอซื้ออัลวาเรสและวอลเกอร์หรือไม่ในตอนนี้ เมื่อซัมเมอร์ก่อนมิเกล อาร์เตต้าเคยกระชากอเล็กซานเดอร์ชิเชนโกและกาเบรียลเคซุสมาจากทีมเก่าของตัวเองมาแล้ว ดูเหมือนว่าคราวนี้โค้ชชาวกระทิงก็ต้องการอดีตนักเตะของซิตี้มาเสริมแกร่งอีก แต่ในรายของอัลวาเรสน่าจะไม่ง่ายเพราะมีสัญญายาวถึงปี 2028 นั่นทำให้ซิตี้อาจพร้อมขายนักเตะออกไปก็ต่อเมื่อได้รับข้อเสนอไม่น้อยกว่า 80 ล้านยูโร ซึ่งอาร์เซนอลพร้อมจ่ายเพียงแค่ 60 ล้านยูโร ขณะที่ในรายของวอลเกอร์นั้นน่าจะมีโอกาสมากกว่า เพราะตอนนี้ไม่ได้การันตีตำแหน่งตัวจริงและเหลือสัญญา 12 เดือนสุดท้าย อาร์เซนอลต้องการมองหาแบ็คขวารายใหม่ และอาจพร้อมยื่นข้อเสนอ 16 ล้านยูโร เพื่อไปคว้าตัวดาวเตะชาวอังกฤษมาร่วมทัพ และนี่ก็เป็นความต้องการของพี่ตาที่จะดึงสองนักเตะยิงอัลวาเรสและวอลเกอร์ไปร่วมปืน แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน